สวัสดีครับเพื่อนชาว YouTube และ Facebook ท่านครับ วันนี้ผมอำพรพเจริญมีรถแชมป์ สี่ห้าสี่ วาย ที โอ เกียร์ท็อกมานำเสนอหนึ่งคันครับ ตัวนี้ยางดีทั้ง สี่ เส้นเลยนะครับนะ ราคาไม่แพงครับ ราคาอยู่ที่ สองแสนสองหมื่นห้าพัน บาท มีใบมีดดันดิน่า แล้วก็มีโรตารี่หลังนะครับนี่ครับ สภาพสวยๆเลยแชมป์ สี่ห้าสี่ วาย ที โอ ครับ ท่านใดสนใจก็โทรมาคุยกันได้ครับ เบอร์โทรก็ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หก ห้า ห้า เก้า เก้า เจ็ด ครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สอง ห้า ห้า สอง สาม เจ็ด ร้านบัวสอนอำพรแทรกเตอร์นะครับ ที่นี่ยังมีรถให้เลือกมากกว่า สองร้อยห้าสิบ คันครับ นี่คือสาขาใหญ่ ตั้งอยู่บ้านท่าค้อตำบลวังบัวอำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชรครับ สาขาย่อยแล้วก็ยังมีอีกสองสาขานะครับ ที่ปั๊มบางจากและก็ที่ร้านต้มขมครับ สตาร์ทแล้วลองขับดูครับ สตาร์ทเลย ครับติดง่ายครับ หน้าไวครับ ดูด้านหลังครับด้านหลังก็ไวครับ ไปเลยเป็นเกียร์ท็อกนะครับ ขับเคลื่อนสี่ล้อคันนี้ครับ ท่านใดสนใจก็โทรมาคุยกันนะครับ มาไม่ได้โอนมัดจำมาหนึ่งหมื่นบาทรถส่งถึงบ้านแล้วก็จ่ายเงินนะครับ แต่ว่าแชมป์ไม่มีทะเบียนนะครับ ไม่มีสักคันเลยนะครับ สภาพสวยๆนะครับ ตัวนี้ครับ เดินหน้ามาอีกรอบนะครับ เดินหน้ามาเลยโอเค พอทริปนี้แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ